ประจวบเองก็มีปัญหาสุขภาพนะคะ วันนี้ มาดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงจริงจังเป็นอย่างไรภาษาใต้ก็ได้ค่ะพี่จวบ
ประจวบก็ เนี่ยดื่ม ก็ดื่มอยู่เงืองแล้วก็เลว่าดีขึ้นมา เพราะว่าเป็น เนี่ยเพราะว่าดื่มอยู่เงืองถึงก็เป็น ไข้ เออเหี่ยวผิดปกติ ถึงเลยว่าดื่มเพิ่มขึ้นทุกทุกวันทุกวัน แต่พอดื่มเออดื่มเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันกายแลดีขึ้น ดีขึ้นเยอะ เพราะว่า ประจวบว่าไอ้ข้องข้องอื่นนั่นก็ดีทุกอย่างอะไรนะแต่ว่าอยู่เมืองเนี่ยคือในในความรู้สึกประจวบมันว่าดีกว่าเพื่อน คือดื่มไปแล้วอันดีกว่าเพื่อนเพราะว่างานก็ทำได้ หัวเขาได้ไม่เจ็บ ทำทำวันค่ำนี่พูดง่ายๆว่าทำงานวันค่ำทางปลาทางกับปลานะ คือคนเราอายุบนนี้แล้วยังถ้าไม่ดื่มอยู่เงืองก็อยู่กับที่แล้วเดินก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้เพราะเจ็บหัวเขา ถึงเมื่อก่อนนั้นเออไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเกา แล้วก็ได้ฉีดยาเข็มเดียวหลังจากนั้น คือไม่ได้ไปหาหมอเลย พอมาดื่มอยู่เงืองแล้วก็มันดีขึ้นมา เลยว่าตัดสินใจว่าไม่ไปง่าเลยหม้อหม้อล่วงมันไม่ไปง่า ดื่มอยู่เงืองนี่ให้ตลอด เออไม่มีไรตามนี้
ก็ มั่นใจในยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงแล้วตอนนี้จากการที่เป็นเกาต์ค่ะแต่ก่อนป้าจวบก็เป็นคนหนึ่งที่ดื่มดื่มหยุดหยุด แต่มาช่วงหลังนี่ก็ดื่มแบบต่อเนื่อง ค่ะวันนั้นที่ไปเจอแกก็หน้าตาไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เออเขาเรียกว่าทำงานไม่ได้ ทำพอทำงานไม่ได้รายได้ก็ไม่เกิดแกก็บอกว่าตังก็ไม่ค่อยจะมีไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเนี่ยก็เลยแนะนำ แนะนำบอกว่าอย่างน้อยร่างกายเรา ก็เป็นสิ่งสำคัญนะถ้าเกิดว่าเรามีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงเราจะต่อยอดหาเงินได้แน่นอนแกก็เลยหันมาดื่มตอนนี้ก็ดื่มอย่างต่อเนื่องไม่ไม่ไม่เคยขาด ค่ะก็ขอบคุณป้าจวบด้วยค่ะตอนนี้ก็ด้วยวัยหกสิบกว่าแต่ว่ายังไปถางป่าด้วยเอ่อใช้มีดพระอยู่เลย อืมบางท่านก็ยังยังเอ่อเขาเรียกว่า บางท่านยังสู้ยายจวบไม่ไหวเลยยายจวบหกสิบกว่าแต่ว่า พูดถึงมันทำงานถางป่าก็เป็นงานหนักพอสมควรถ้าร่างกายไม่แข็งแรงพอก็คงไม่ไหวอะก็เห็นแกไปถางป่าอยู่บ่อยๆรับจ้างถางป่า ค่ะก็สุดยอดค่ะประจวบที่หันมาดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงค่ะมีท่านใดที่ช่วงนี้ก็ท่านใดที่อยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะคุยมีไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ อ๋อเชิญจ้าเชิญจ้า พี่อะไรเอ่ย
จะถามเรื่อง จะถามเรื่องเอ่อระบบเส้นประสาทเนี่ยค่ะ ที่มันที่มันเกิดอุบัติเหตุนะคะว่ามันช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
อุบัติเหตุของพี่พี่นกน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่พี่เป็นเองไหมคะพี่อุบัติเหตุเองไหมคะ
แฟนค่ะ
อ๋อค่ะน้องกุ้งก็ขอคำตอบจากน้องกุ้งด้วยค่ะ
ค่ะในเคสของอุบัติเหตุแล้วก็เส้นประสาทก็ต้องยกตัวอย่างเคสของเอ่อน้องเพชรนะคะลูกพี่แป๋วค่ะนะคะซึ่งถ้าท่านไหนเป็น upline นะคะอยากให้ลองส่งข้อมูลในรายละเอียดของน้องเพชรไปให้ฟังได้เลยแต่ว่ากุ้งเล่าคร่าวๆนะคะว่ายกตัวอย่างเนี่ยถามว่าหยงหึงช่วยได้ไหมช่วยได้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าหยงหึงที่เราฟังตัวยาทั้งหมดนะคะตั้งแต่ต้นนะคะเพียงแค่เจ็ดตัวก็จะรู้เลยว่าหยงหึงเนี่ยไปบำรุงนะคะไม่ว่าจะเป็นกรดฮอร์โมนไปกระตุ้นระบบประสาทต่างๆนะคะกับกระบวนการของหัวใจหลอดเลือดซึ่งมันส่งผลต่อเนื่องกันนะคะแล้วอย่างเคสของเอ่อน้องเพชรที่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็กลายเป็นคนที่นอนติดเตียงในในระยะหนึ่งนะคะแล้วก็มีการรักษากับคุณหมอหลวงแล้วก็ปรากฏว่ามีญาตินะคะที่หวังดีนะคะมาแนะนำให้ดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะคะจากการที่คุณหมอเล่าให้ฟังว่าระบบประสาทของน้องเนี่ยระบบสมองนะคะคือถูกกระทบกระเทือนแล้วก็ฟื้นฟูได้เท่านั้นจริงๆนะคะน่าจะมีคลิปวิดีโอภาพแรกนะคะกุ้งก็ยังเอาเรื่องราวนี้นะคะไปแบ่งปันให้กับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพในหลายๆคนนะคะหลังจากที่น้องเพชรนะคะที่มีคุณแม่แป๋วดูแลนะคะได้เปิดใจนะคะดื่มหยงเหิงควบคู่กับการทานยาหมอหลวงนะคะปรากฏว่าดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับแล้วเท่าที่ทราบปัจจุบันนี้ก็คือไม่ทานยาหมอหลวงแล้วนะคะหันมาดื่มยาหยงเหิงอย่างเดียวนะคะตอนนี้ระยะเวลาตั้งแต่วันนั้นที่เกิดอุบัติเหตุจนถึงวันนี้นะคะก็ไม่ต่ำกว่าเก้าเดือนแล้วเนาะนะอันนี้มีตัวอย่างนะคะก็คือน้องเพชรนะคะแล้วส่วนของทีมงานกุ้งเองก็จะเป็นของทีมงาน director สำลีน่าจะออกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็เข้ามาอ่ะยังอยู่นะคะอันนี้ก็ไปเห็นมากับตาวันแรกที่เกิดอุบัติเหตุนะคะมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามนะคะแล้วน้องเป็นคนนั่งหลังสุดนะคะปรากฏว่าวัยรุ่นยกล้อค่ะนะคะหงายท้องนะคะก็แน่นิ่งไปแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะนอนคือคือเขาเรียกว่าอุปกรณ์ครบอยู่ที่เตียงพยาบาลแล้วเผอิญทีมงานที่ไปแนะนำเป็นคุณครูประจำชั้นนะคะของน้องเขานะคะเห็นว่าน้องเขาว่าคือเหมือนกับว่ารักษาก็หลายวันแล้วเนาะปรากฏว่าเราก็ไปไปเล่าก็ไม่ง่ายนะคะกับการที่จะเปิดใจใครสักคนให้ลองเชื่ออีกหนึ่งแพทย์ทางเลือกปรากฏว่า แม่เขา ลองนะคะลองนะคะดื่มไปสักประมาณหนึ่งหุ้นส่วนนะคะนะคะคือกุ้งเองไม่ได้เป็นคนดูแลด้วยตัวเองเนาะ จะเล่าไหมคะเอ่อ director สำลีอยู่ในห้องด้วย เปิดไมค์ ไหมคะหรือว่าคนเต็มบ้านหรือเปล่าไม่รู้ เคสนี้ ปัจจุบันน้องคนนั้นเป็นปกตินะคะอันนี้บอกบอกพี่นกน้อยไว้ก่อนเลยนะคะ เคสที่กุ้งเล่าว่าเด็กคนนั้นจากมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามแล้วก็หงายท้องนะนอนนอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเปิดไมค์คุยหน่อยไหมคะ director สำลี เพราะว่าเป็น upline โดยตรงนะคะ กุ้งเองเนี่ยรับทราบจาก เอ่อทางทีมงานอีกทีหนึ่งนะคะแต่วันที่ไปเยี่ยมน้องเขาที่โรงพยาบาลตอนที่เห็นสายระโยงระยางนะ คือบอกได้เลยว่า นอนนิ่งนะคะ เอ่อไม่อยากพูดคำว่านอนเป็นผักเลยนะคะเพราะว่าเอ่อเวลาฟังใครพูดคำนั้นแล้วมันรู้สึกว่าเจ็บปวดหัวใจแทนนะคะแต่มันช่วยอะไรไม่ได้นะคะสุดท้ายพอหลังจากน้องเขาได้ ได้ดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงจากการที่คุณแม่ เอ่อต้องเรียกว่าแอบนะคะแอบใส่นะคะทางท่อสายยางให้น้องเขาได้ดื่มนะคะปรากฏว่าน้องเริ่มมีอาการแบบขากระตุกขึ้นมา เริ่มมีอาการเคลื่อนไหวขึ้นมามีสัญญาณที่ดีตอบรับในทางที่ดีขึ้น มีคำพูดคำหนึ่งที่ฟังจากทีมงานแล้วก็ยังจำได้เลยนะยังก้องอยู่ในหูเลยว่า หมอบอกว่าปาฏิหาริย์เนาะ เอ่อทีมงานกุ้งก็เลยพูดคำหนึ่งว่า แล้วทำไม หลายคนที่นอนอยู่ที่เตียงโรงพยาบาลไม่มีปาฏิหาริย์แบบนี้ นึกนึกตามนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณยาสมุนไพรหยงเหิงจริงๆค่ะ โอเคค่ะเท่านี้เนาะ บางครั้งคำพูดมันก็สุ่มเสี่ยงนะคะก็ขอไว้เป็นแพแค่ทางเลือกนะคะนี่เป็นประสบการณ์นะคะ ตัวตนจริงๆในห้องนี้ที่มีตัวอย่างแล้วก็ลองสอบถามจากคุณแม่แป๋วน้องเพชรดูนะคะ
ก็เคสน้องเพชรนะคะเดี๋ยวขอจะขออนุญาตคือเพิ่มเติมจากที่น้องกุ้งได้อธิบายไปแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้น้องแป๋วเองคุณแม่อาจจะไม่สะดวก
ค่ะ
นะคะติดภารกิจอยู่ทีนี้พี่สาวในฐานะที่ว่าเป็นคุณน้าซึ่งอยู่ใกล้น้องเพชรนะคะ ก็ได้เห็น ได้เห็นแบบว่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าน้องเพชรอ่ะเอ่อจริงๆแล้วก็เป็นเด็กอยู่แต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอย่างที่น้องกุ้งได้แจ้งไปแล้วเมื่อกี้ก็คือมีอาการทางสมอง ซึ่งเอ่อหมอบอกว่าสมองเนี่ย หมายถึงว่าช่วงเหตุ ขณะหนึ่งที่เจออุบัติเหตุเนี่ยสมองขาด ออกซิเจนนะคะ ก็เลยไปชั่วขณะตรงนั้นทำให้สมองเริ่มเสื่อมมีปัญหาในเรื่องเซลล์สมองเลยค่ะอันนี้หนักเลยนะคะเอ่อแล้วก็เป็นคนไข้ติดเตียงนะคะสามเดือนกว่าซึ่งน้องเพชรเองก็อยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะตอนนี้เอ่อสามเดือนกว่าโดยที่ว่า รับรู้ค่ะแต่ว่าไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ในลักษณะที่ว่าไม่หายเหรอไม่มียาเหรอคุณหมอบอกว่าไม่หายก็เลยในที่สุดก็ตัดสินใจนำน้องเพชรกลับบ้านพอกลับมาบ้านเนี่ย น้องเพชรก็ยังเป็นคนไข้ติดเตียงอยู่นะคะเอ่อแล้วก็ทำยังไงล่ะก็ต้องเอ่อไปหาคุณหมอเป็นระยะระยะที่คุณหมอนัดอะค่ะหนึ่งเดือนครั้งสองเดือนครั้งนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นหนึ่งเดือนในระยะแรกตอนนั้นก็คุณหมอก็จัดยามาให้ตามอาการเอ่อมียาหลายตัวมากเลยค่ะเอ่อจะได้ยามาเยอะนะคะก็ก็ทานยาตามที่คุณหมอแนะนำ ก็เอ่อเกือบเกือบสองปีอะค่ะอยู่ตรงนั้นเนี่ยเกือบเกือบสองปีเลยนะคะ เอ่อก็อาการนั้นก็ได้แค่ยับยั้งอะนะคะเอ่อแต่ถามว่าดีขึ้นไหมเอ่อในบางส่วนก็ได้ค่ะดีขึ้นบ้างแต่ไม่ปกติค่ะแล้ววันหนึ่งโชคดีเนี่ยแหละที่น้องกุ้งได้แจ้งไปแล้วตอนต้นว่าญาติอ่ะเอ่อพี่สาวอ่ะที่อยู่ลำพูนอ่ะมาเยี่ยมนะคะพี่แหม่มที่อยู่เชียงใหม่ก็อยู่ในห้องนี้ด้วยพี่พาดนะคะมาเยี่ยมก็เลยแนะนำให้เอ่อน้องเพชรเนี่ยดื่มหยงเหิงในวันนั้นนะคะก็คุณแม่น้องแป๋วนี่ต้องขอบคุณเลยถึงดีอย่างไรราคาแพงไหมก็ความที่ว่าอยากให้ลูกหายอ่ะนะก็ตัดสินใจเอาสั่งให้ด้วยสั่งเลยค่ะดื่มเลยแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับสามเดือนนะคะน้องนกน้อยหลังจากดื่มหยงเหิงแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งตอนแรกๆก็ดื่มประมาณสามขวดใหญ่เนาะตอนนั้นน่ะยังดื่มจากน้อยไปหามากอะค่ะแล้วก็เพิ่มปริมาณเพิ่มมื้อขึ้นไปเรื่อยๆในเดือนที่สามอะน้องเพชรก็เริ่มที่จะก้าวเท้าเดินได้ลุกขึ้นนั่งแล้วก็ก้าวเท้าเดินได้บ้างนะคะ
คนดูไม่ได้
ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับว่างั้นเหรอการสื่อสารจากที่ว่าพูดได้คำต่อคำสั้นๆไม่สามารถที่จะเชื่อมเป็นประโยคได้เหมือนคนเราปกติเนี่ยนะคะก็ค่อยๆดีขึ้นเดือนที่สี่ที่ห้าที่หกเดือนที่หกเนี่ยน้องเพชรเนี่ย
ไม่ได้ด้วยนะ
เห็นชัดเลยนะคะเดินได้ด้วยตนเองค่ะขึ้นลงบันไดได้ช่วยตัวเองได้ทุกอย่างแม่ก็เบามือขึ้นนะคะแม่ก็สามารถที่จะไปเปิดร้าน เสริมสวยได้ก่อนหน้านี้ก็ ช่วงนั้นก็ปิดร้านเสริมสวยเลยนะคุณแม่มาดูแลลูกมาช่วยดูแลลูก พอน้องเพชรดีขึ้นก็น้องเพชรเนี่ย ไปร่วมงานครบรอบได้นะคะที่ผ่านมา ยี่สิบสอง มิถุนายนในเดือนที่หกยังเข้าเดือนที่เจ็ดนะคะตอนนี้ถามว่าน้องเพชรดื่มหยงเหิงมาร่วมสิบเดือนแล้ว ดีขึ้นตามลำดับนะคะแต่ต้องใจเย็นนิดนึง ตอนนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ พูดจาได้ชัดเจนก็อยากจะฟังเสียงน้องเพชรก็ได้นะคะเดี๋ยวหลังจากที่ฉันพูดเสร็จอ่ะ เอ่อเสียงเนี่ยชัดเจนขึ้นนะคะรู้เรื่องสมองมาแล้วค่ะสมองที่ว่าเสื่อมอะค่ะมาตั้งแต่ในเดือนที่สี่ที่ห้านะคะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพเดิมตอนนี้เหลือมวลกล้ามเนื้ออย่างเดียวค่ะน้องนกน้อยที่จะซ่องสร้างมวลกล้ามเนื้อ เพราะว่าร่างกายเนี่ยเอ่อมันสูญเสียในเรื่องของระบบเซลล์ในภาพรวมไปหมดเลยน้องน้องเพชรนี่หนักสุดๆเลยนะคะเอ่อถ้าเกิดว่าเขามีแผลมีอะไรนี่ไม่ต้องห่วงนะคะคือเคสของน้องนกน้อยอ่ะเป็นแผลอะไรนี่ฟื้นตัวเร็วเลยค่ะทั้งดื่มทั้งทาได้เลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรึกษาแพทย์ด้วยร่วมด้วยสองทางนะคะแล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อด้วยในบางตัวเพราะว่าถ้าเป็นแผลเนี่ยมันต้องจำเป็นต้องล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะแต่ของน้องเพชรนี่ไม่มีแผลแต่มันเป็นข้างในสมองเลยซึ่งหนักกว่านะคะก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็เกือบปกติแล้วค่ะแต่ว่าข้อสำคัญบอกนิดหนึ่งว่าจะต้องเพิ่มเพิ่มยาขนาดยานะคะปริมาณและเพิ่มมื้อช่วงหลังนะคะที่ได้ผลเร็วมากน้องเพชรเนี่ยเพิ่มยาเนี่ยดื่มวันละสี่แก้วนะคะสี่แก้วสี่มื้อดื่มตอนไหนก็ได้ตอนท้องว่างค่ะไม่ต้องจัดว่าเป็นเช้าเป็นเที่ยงตอนที่ท้องว่างดื่มเลยค่ะน้องเพชรดื่มหนึ่งขวดเล็กนะคะตอนหลังหนึ่งขวดเล็กต่อหนึ่งวันนะคะคือขวดเล็กอะค่ะที่ขวดเก้าร้อยอะขวดเล็กต่อหนึ่งวันดื่มอย่างนี้ติดต่อกันสามเดือนโหเห็นผลชัดเจนมากเลยนะคะเพราะว่าอะไรคะเหมือนเรารดน้ำต้นไม้เมื่อไหร่เรารดไม่ถึงรากแก้วเนี่ยต้นไม้ก็จะไม่สดสดชื่นไม่ไม่สวยสักทีนะคะไม่เขียวชอุ่ม ถ้าเรารดน้อยๆก็แค่รากฝอยเนี่ยมันก็เหี่ยวเฉาอยู่นั่นแหละค่ะก็เปรียบให้เห็นภาพว่าเหมือนกับการดื่มหยงเหิงต้องดื่มให้ถึงยาอย่าเสียดายนะคะอย่าเสียดายอย่าประหยัดดื่มไปเลยค่ะแล้วจะเห็นผลเร็วมากแล้วก็หายตามที่เราต้องการแน่นอนค่ะชัดเจนเลยนะคะตรงนี้นะคะอยากฟังเสียงน้องเพชรสักหน่อยไหมคะน้องอุไรวันน้องนกน้อยน้องเพชรอยู่หน้าไมค์ไหมลูก
จะถามว่าจะถามว่าที่เพิ่ม เอาจะถามว่าที่เพิ่มปริมาณยาเนี่ยน้องเพิ่มเป็นเท่าไหร่คะเต็มแก้วเลยเหรอคะ
อ่าน้องนกน้อยตอนนี้ดื่มอยู่กี่มื้อคะ
ตอนนี้สาม
ขนาดแค่ไหน
ตอนนี้ตอนนี้สองสองมื้อค่ะเช้ากับก่อนนอนแล้วก็ครั้งละครึ่งแก้ว
สาม สอง ครึ่งแก้วใช่ไหมน้องเพิ่มเต็มแก้วเลยเพิ่มเป็นสามมื้อนะคะ มื้อละหนึ่งแก้วสามมื้อ
แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยนะคะเอ่อเส้นประสาทที่มีปัญหาก็คือเส้นประสาทของนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือสองสองสองนิ้วอะค่ะมันโดนรถทับแล้วก็ไม่สามารถหยิบจับ อะไรได้เลยมันชาแบบไม่มีความรู้สึก
อื อืมต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว เพราะว่าหยงเหิงหยงเหิงของเราไปดูแลระบบเส้นประสาทด้วยเลยนะคะ ก็นั้นแหละดื่มให้มากขึ้น ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ตอนนี้มันดื่มเอ่อน้องดื่มมากี่อาทิตย์แล้วคะ นานแค่ไหนแล้วดื่มดื่มหยงเหิงมา เป็นระยะเวลานานแค่ไหนแล้วคะ
สัก สักเท่าไรได้ ยี่สิบ วันได้ไหมวะ
สักสองอาทิตย์ได้ไหม
ยัง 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 ยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่ถึงก็เกือบ ๆ แล้วล่ะค่ะ
อ่าฮะ ถ้าถ้า
สักสิบวันได้แล้วมั้ง
อ่า ก็ก็ไอ้ส่วนที่มันชาไปนั้นนะก็ค่อยกลับสภาพดีขึ้นเนาะเพราะว่าเซลล์ในเรื่องของประสาทเนี่ยเอ่อตรงนี้ก็อาจจะสูญเสียไปบางส่วนแต่ยงเหิงช่วยได้นะคะ แล้วก็เอามานวดด้วย เอามานวดร่วมด้วย แล้วก็เอ่อลืมบอกว่าของน้องเพชรต้องมีการการนวดด้วยนะ
ไม่จบตีเออ
ถ้าเป็นแบบนี้แนะนำว่าต้องนวดร่วมด้วยมันจะเร็วขึ้นช่วยทั้งข้างในยงเหิงไปดูแลไปดูแลเซลล์ข้างใน แต่ว่าระบบการนวดเนี่ยต้องอาศัยการนวดการบีบเส้นที่ถูกต้องด้วยน้องเพชรก็ช่วยตรงนี้อยู่ด้วยนะคะ ทั้งดื่มยงเหิงแล้วก็ทั้งนวดแล้วก็ออกกำลังกายตรงนี้แล้วเรื่องอาหาร ฉะนั้นของของของเคสของญาติของน้องนกน้อยก็เพิ่มได้เลยถ้าสองสัปดาห์แล้วเนี่ยอยากจะแนะนำว่าเอ่อสี่มื้อได้ไหมมื้อละหนึ่งแก้วอะนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าอันตรายนะคะ ถ้าสะดวกนะคะ เพิ่มเป็นสี่มื้อได้เลยนะคะ จะเห็นผลเร็วมากนะคะ ตรงนี้แล้วแล้วนอกจากนอกจากว่านิ้วและมีอาการยังไงอีกคะตอนนี้
ค่ะ ๆ อย่างอื่น อย่างอื่นไม่มีอะไรค่ะ มีแค่ มีแค่นิ้ว นิ้วที่เป็น เอ่อ เรื่องเส้นประสาทที่หมอเขานัด อ่า นัดทำอะไรอะ คล้าย ๆ ว่าเอกซเรย์เฉพาะเส้นประสาท เขาเรียก เอ็ม ที อะไรสักอย่าง จำไม่ได้คำศัพท์
คือค่ะแสดงว่าถึงกระดูกไหมคะ คือไม่ถึงกระดูกนะกระดูกมีปัญหา
ไม่เอ่อ ไม่ถึงกับกระดูกกัน ไอ้ แล้วก็ที่ข้อมืออะค่ะ ตอนที่โดนรถทับไปอะ มันแบนเหมือนกล้วยตากเลยนะ แล้ว แต่กระดูกมันไม่หัก แล้วมันก็ แล้วมันก็ พอ แล้วพอตอนที่รถออกไปแล้วอะ มันก็ค่อย ๆ ค่อย ๆ กลับมากลมเป็นแขนเหมือนเดิม
อืมก็แสดงว่าโอเคช่วยได้เลยหยงเหิงน้องนกน้อยให้ดื่มเลยค่ะสี่สี่แก้วเลยค่ะแต่ใช้เวลานิดหนึ่งแล้วก็เอ่อร่วมกับกระบวนการจับเส้นนวดเส้นเบาๆไปเรื่อยๆนะคะขึงไปเรื่อยๆพยายามขยับอะค่ะอย่าให้อยู่แน่นิ่งนะคะเมื่อไหร่อยู่แน่นิ่งเนี่ยเอ่อกล้ามเนื้อส่วนนี้มันก็จะรีบจะอะไรไปอีกเราต้องฟื้นฟูไอ้กระดิกนิ้วบริหารแขนแล้วก็ถามว่าต้องไปปรึกษาแพทย์ไหมปรึกษาเหมือนกันได้ดีว่าไปกายภาพกายภาพบำบัดร่วมด้วยนะคะแล้วก็ดื่ม
ค่ะทั้ง ทั้งหมด ทั้งหมดทุกอย่างที่คุณพี่แนะนำมาทำอยู่หมดทุกอย่างเลยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วมีประสบการณ์เรื่องการทานยาอยู่แล้วระดับหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้คุยแล้วก็ฟังข้อมูลอยู่เนี่ย คือคนป่วยได้ฟังด้วย เขาจะได้มีความมั่นใจในการกินมากขึ้น
ค่ะค่ะก็นั่นแหละค่ะก็ก็เหมือนอย่างที่น้องกุ้งแนะนำในตอนต้นด้วยเอามาคำเอาหมายถึงเอาขมวดกันนะคะแล้วก็เคสของน้องเพชรที่ว่าพี่ฉัตรก็ออกมาคือให้ความมั่นใจนะคะจริงๆคุณแม่เขาก็เอ่อถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดภารกิจอะไรคุณแม่ก็คงมาพูดเองแต่นี้พี่ฉัตรก็อยู่ใกล้ตัวน้องเพชรเราก็คุยกันทุกวันนะก็เห็นมานะน้องนะตรงนี้ก็ให้เชื่อมั่นนะคะดื่มหยงเหิงให้มากขึ้นนะคะมากปริมาณและมากมื้อถึงสี่แก้วอย่างที่พี่แนะนำนะคะจะเห็นผลเร็วมาก แล้วถ้าเอามานวดมาทาได้ด้วยก็ยิ่งดีเลยค่ะเอาหยงเหิงมานวดบ้างนะคะตรงนี้จะช่วยเพราะน้องเพชรก็นวดอยู่น้องเพชรก็นวดอยู่ก็เป็นพังผืดนะน้องน้อยไอ้ช่วงที่ก็เป็นพังผืดอ่ะน้องเพชรเอามานวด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 แล้วพังผืดนั้นก็ค่อยหายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันแต่แต่มันใช้เวลานิดนึงนะคะแต่หายแน่นอนค่ะน้อง
ค่ะ
นะกายภาพสำคัญอาหารร่วมด้วยนะคะห้าอเลยค่ะห้าอร่วมกับหยงเหิงสามทางเลยแล้วก็ปรึกษาแพทย์ด้วยสามทางนะคะวิธีการรักษาและรับรองว่าคืนสู่ปกตินะคะก็ขอให้หายเร็วๆนะคะเป็นกำลังใจนะคะ
ค่ะค่ะ
จ้า
ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับขออนุญาตครับ
โอ้สุดยอดค่ะน้องเพชรครับสวัสดีครับ
เอ่อ ขออนุญาตเตือนหนึ่งครับ
เก่งเลย ครับ
อารมณ์ครับ อารมณ์ครับอารมณ์สำคัญสุดครับไม่ว่าตัวเองหรือว่าผู้ป่วยคนใกล้ชิดที่มาดูแลครับห้ามเอาความเครียดมาลงครับ
เอา
เมื่อกี้เลยครับขออนุญาตขอโทษนะครับ พอดีเรื่องกล้ามเนื้อค่อยต้องค่อยๆกินเหมือนอาจารย์ชัดว่าครับ ไม่ใช่ เมือกเมือกเพื่อให้กล้ามเนื้อมัน เข้าร่างกายครับ เมื่อกี้เพชรโดดไปหนึ่งครับพอดีคุยกับคุณแม่ครับ เลยหยิบแก้วรุนแรงเลยเดี๋ยวเอาน้ำเองได้แล้วครับไม่จับไม้พายแล้วครับตอนนี้ ขาดอย่างเดียวครับขาดแรงครับ ตอนนี้ความจำเพชร กลับมาประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวไปสาขาค่อยอธิบายฟังครับสวัสดีครับคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับน้องเพชรโอ้คุยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยค่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่น้องเพชรดีขึ้นค่ะก็ดีใจด้วยนะจากน้องจากที่น้องเพชรเออพูดไม่ได้คุยไม่ได้ ตอนนี้สามารถคุยได้เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ